เนาะจริงๆแล้วคำว่า soft skill เนี่ยถ้าอาจารย์แบบเอ่อลองลองอ่านแบบ article ของเมืองนอกเพิ่มเติมนะคะอาจารย์จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเขามักจะบอกว่าคำว่า soft skill มันควรจะเปลี่ยนได้แล้ว ควรจะเปลี่ยนมันให้เป็นคำว่า real skill ได้แล้ว มันไม่ใช่ soft เพราะว่าเราเราฟังว่า soft ปุ๊บนะบางองค์กรนะคะอาจารย์เวลาเราไปเจอพวกแบบบริษัทที่เป็นบริษัทแนวแบบเชิงวิศวะหน่อย จะไม่เข้าใจการ train เรื่อง soft skill มองว่าฉันอยากไปทำอะไรที่มันแบบเพิ่มผลผลิตลดเวลาเอาดีกว่าดังนั้น soft skill มันดูช้ามากเลยมันไม่เห็นจะออกมาเป็นตัวเลขที่มันวัดผลอะไรได้เลยซึ่งคือ real skill ค่ะอาจารย์ มันไม่ใช่แค่ soft skill แต่มันเป็น real skill ที่มนุษย์เราอะใช้เพื่อจะดิวกัน แต่การดิวกันไม่ใช่ดิวแค่ว่าเอ้ยฉันทำงานเก่งอย่างเดียว แต่ดิวกันคือเราดิวกันทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์เหมือนกันเห็นไหมคะแล้วที่สำคัญการดิวในที่นั้นต้องเข้าใจก่อนว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆใช่ไหมอาจารย์เนาะไม่เหมือนเลย คนนึงก็อาจจะแข็ง คนนึงก็อาจจะอ่อนนุ่มมากเลย คนนึงก็อาจจะตาดุคนก็อาจจะตาหวานๆก็ได้เนาะบางครั้งเราบอกโอ้โหชอบมากเลยคนแบบหวานๆพูดเพราะๆใจดีๆเนาะไม่ชอบคนดุๆเลย แต่พอไปมาปุ๊บไอ้คนหวานๆมันอาจจะแบบไม่ได้จริงใจมาก เนาะไอ้คนดุๆเนี่ยพูดตรงพูดดีจังเลยใช่ไหมคะ